อันนี้คือมดลูก ฝั่งซ้ายอันนี้คือมดลูกฝั่งขวา อันนี้คือทอครับ มดลูกฝั่งขวามันจะเบียนออกที่เนาะพี่เนาะ
แม่น
ครับ เปอร์เซ็นต์ที่อสุจิตัวเมียนี่มันแล่นไวอันนี้คือหลักวิชาการ
ครับครับ
ประกอบ <laughs> ครับประกอบความเชื่อของผมความเชื่อส่วน
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรสุภูสุคนครับพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องพบพ้อกับผมอีกแล้วครับพี่น้องจ่าทีม channel ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับจ่าทีมกับอยู่ที่ ชาลีฉายฟาร์มควายไทยนะครับพี่น้องครับจ่าทีมมาเบิงควายนะครับโตซ้ำสร้างนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว ก่อนที่เขาเรื่องนะครับจ่าทีมก็ได้รับเกียรตินะครับพี่น้องจากช่องล้านลา channel นะครับพี่น้องครับกับพี่เอนะครับโคบุญฟาร์มควายไทยนะครับพี่น้องครับก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้องครับจ่าทีมกับสีผ้าพี่พน้อง ไปทำความรู้จักกับควายโตซ้ำสร้างนะครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้ร้านล่าครับได้ถือโอกาสครับเข้ามา ถือว่า เขาช็อตตัดบทเลย <laughs> ระหว่างพี่เอกกับร้านล่าครับชิมาประกบให้กับ พี่เป็กนะครับ <laughs> ฝากตอนพี่น้อง
ครับ
นะครับมื้อนี้นะครับงานหลานล่าก็คงจะเสร็จไปนะครับฝากตอนไปยังพี่น้องที่เป็น
ครับ
FC ของหลานล่าครับ โอ้ <laughs> ว่าเคยเอาของหาแล้วเราทุกอย่างฝากตอนพี่น้องครับมื้อนี้ประกบพี่เป็กพี่เป็กมาจังใดกับเจ้าสางและกับพี่เอ ว่าจังใดกับพี่สางครับ
ครับ <coughs> คือนี่สำหรับ
อารมณ์ของพี่เป็ก
อ้ายชายเนาะ เห็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่า
ครับ
น้องอยากได้ควาย <coughs> มีช้อยตัวใดแน่สำหรับงบประมาณ2 ล้าน
ครับ
2 ล้าน มีสร้างมีสั้นมี เจ้าปังตัวนั้นตัวนี้นี่คำถามที่เกิดขึ้น เงิน2 ล้านเนี่ยเลือกได้หลายตัวเป็นหยัง คือเลือกช้างอุดร
ครับ
มีความมั่นใจหมองใดสำหรับพ่อพันธุ์ตรงนี้อันนี้คือคำถามแรก คำตอบที่ได้ส่วนหนึ่งคือว่ามันได้สูง สูงแล้ว มันสิตอบโจทย์จังได เงิน2 ล้านเนี่ย สำหรับย้อนไปปี2 ปีมัน
มักหลายเด้อ้าย
หลาย
ครับ
แล้วผู้กองตัดสินใจเอาช้างมาครอบครองเนี่ยอยากรู้ว่า มีแนวความคิดความเชื่อมั่น
ได้เงินราคา2 ล้าน
ในเงินราคา2 ล้าน
ครับ
มันสิเดินไปข้างหน้าได้บ่เนี่ยต้องถามน้องชาย ให้เล่าสตอรี่ว่าถึงทุกมื้อนี้มันเป็นจังได
หันหาพี่น้องแน่เนาะ
ครับผม
ครับผม
ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่น้องครับเมื่อกี้นี่ถึงจู่โจมครับเลยบ่ทันได้แนะนำตัวครับผมผู้กองเป็กนะครับจากคอกชาลีฉายฟาร์มควายไทยนะครับหรือว่าคอกช้างอุดรครับมื้อนี้ก็
ครับ
ยินดีที่ได้รับเกียรติจากน้องชายหลานลา channel
โอ้ย ลาลามาตลอดครับ
แล้วก็อ้ายชายพี่เอครับพี่เอกินเตี๋ยวกันครับนี่
ครับ ครับ
คอกอยู่ข้างๆกัน
อยู่เขี้ยมหัวนี่แหละครับ
อยู่เคียมหัวครับผมครับ <laughs> มื้อนี้
จั่วหัวแรกลาลาขอถามก็เด้อ
ครับ ครับ
ทับหลอดก็ดีทับโตก็ดี เจ้าสร้างเป็นหยังคือว่าอยากทับโตไรก็ทับหลอดครับ หรือว่าพี่น้องว่ามาซื่อๆ
กะ เดี๋ยวนี่ไทยๆครับไทยๆเดี๋ยวมีเทคนิคในการ ผสมเทียมเพราะว่าอยู่ทางคอกผมนี่ส่วนหลายจะผสมเทียมครับทั้งที่ผมมีพ่อพันธุ์แต่ว่าผมจะเน้นไปที่การผสมเทียมครับเดี๋ยวไทยๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวขอต่อคำถามของพี่เอกก่อน
แม่น แม่น แม่น
ครับ ก็คือพ่อพันธุ์เนี่ย ตัวเด่นๆเนี่ยมันคือตัวไหนคือในชั่วโมงที่ผมศึกษานะ มันก็มีเก้าเจริญ
ครับ
เบิ่มพันล้านครับ ผมศึกษา จาก ลูกที่เกิดเวลาเข้าไป มันเป็นเขาทับเบิ่มหลายเก้าหลายอย่างนี้ครับแล้วก็ครับทั่วประเทศแล้วผมก็ถามไปทางหมอผสมเทียม
ทั่วประเทศเลย
หมอผสมกะ เบิ่มเก้าเบิ่มเก้า ตัวอื่นกะเว้าถึงคือกันแต่ว่ามันบ่ได้ขนาดนี้ครับ
หน่อย
ครับโจทย์ของผมที่แรกก็คือว่า ไอ้เห็นไหนเขาจังสิชนะบัก เก้าบักเบิ่มได้ชนะนี่หมายความว่ามีอีหยังที่ไปโชว์สู่เขานะครับ
อ่า
ครับ ผมก็มองที่
ให้ จุดขาย
จุดขายคือหนึ่งแชมป์คือสิบ่สู้บักเก้าบ่ได้ดอก
แม่น
ครับอันนี้ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แชมป์ปุ๊บสู้บักเก้าบ่ได้ ตอนนี้ในการที่ ผมก็เลยมามองอีกเรื่องการจ่ายลูกเก้าก็เก่งเบิ่มก็เก่ง
อ่า มีตัวเก่งๆ
ผมเลยมองหาโจทย์ที่สองผมคือว่าหนึ่งควายตัวนั้นต้องให้ลูกดีครับพอให้ลูกดีแล้วปุ๊บ มันต้องมีอีหยังอะที่ต้องเข้ามาโชว์ว่า ให
ม้
เกษีตรกร
แนวดึงดูดคน
มีแนวดึงดูดคนครับผมก็เลยมองว่าเอ๊ะ ความสูงล่ะเป็นได
อ่า
ครับ ผมก็ไปมอง เจ้าสั้นกับช้างกันในการตัดสินใจครับ
แม่น
ผมก็เลยไปเห็น ผมได้ไปเห็นช้างอยู่ขอกเอียว
ขอกเอวครับผม
ครับ ช่วงนั้นแหละลูกช้างกำลังได้ 4-5 เดือน ครับโอ้มันให้ลูกดีตอนนี้ผมไปเบิ่งนะครับ
อืม
มันให้ลูกดีลูกดีของผมนี่หมายความว่า อัตลักษณ์ของเขาคือสูงยาวครับผมจะมองแค่สูงกับยาวผมสิบ่มองอย่างอื่นครับการให้ลูกดีของพ่อพันธุ์ที่ผมเลือก
นี่คือการเลือกของพี่เป็ก
แม่นครับแม่นครับ
พี่น้องครับการที่เอาพ่อพันธุ์เข้าไปอยู่ในฟาร์มนี่บางเทีก็ต้องคำนึงถึงหลักๆเลยก็คือจุดเด่น
ครับ จุดเด่นแม่นครับจุดเด่นของเขา
คือมันจะเป็นการมาเฮ็ดให้อุปสรรคได้หลายอย่างคลี่คลาย
ครับผมครับ
หรือพี่น้องกำลังสิมองหาควายอยู่นี่สุดท้ายเอาไปแล้วมันจะถูกใจ
ถูกครับถูกครับผมก็
คือเสริมเนาะ
ครับ
ที่เบิ่งแล้วเป็นหยังน้องตัดสินใจเพราะว่าหนึ่งอยู่คอกเอียว มีแม่พันธุ์หลายไส้
ครับ
อืม
แม่น
แล้วช้าง ให้ลูกออกมาจากแม่แต่ละไส้เนี่ย มาตรฐานการให้ลูกเขาเนี่ยลักษณะรูปร่าง ค่อนข้างออกมาในทิศทางเดียวกัน
สูงขึ้น
เจสันเดียวกัน
โครงเส้นโครงว่า
ครับ
สูงต่ำแล้วแต่ หุ่นของแม่แต่ออกมาที่เห็นคือเขาสิเรียกว่าสูงใหญ่ยาว
ครับ ตรงยาวๆครับ
ออกมาเห็นเป็นเอกลักษณ์เขาเลย
ครับ
อ่ะว่าเป็นการล่อสาครับอยากเห็นเจ้าช้างเพราะว่านะครับอนาคตหรือว่าสถานะตอนนี้เจ้าช้างเป็นยังไงครับฝากตอนไปยังพี่น้องนะครับที่ยังบ่เห็นเจ้าช้างครับตอนนี้ก็สถานะเจ้าช้างกับจักปีแล้วครับ
ช้างนี่เกิดวันที่
วน
23 กันยา58
พี่น้องครับ
ครับ
มันเกิดแต่เดินแล้วดิ <laughs> ในประมาณจะปีเขาลงทั้งหมด
<laughs> 6 ปี6 ปีกับอีกจักมือล่ะตั้งแต่วันที่23มาฮอดมื้อนี้ครับ
โอ้
ครับมันเกิดวันที่
2 เดือนกว่า
58 59 60
6 ปีกว่า
5-6 ปีพี่น้องครับ
6 ปีกว่าครับ 6 ปี
6 ปีกว่าครับ 6 ปีกว่า
กำลังสิเต็มคุ้ย
กำลังสิเต็มถ้วย
กำลังสิเต็มคุ้ย
ร้าน
คุ้ยที่ได้อายุเต็มที่ก็ 7ปี
ล่าไม่อยากเข้าไปไกลครับเพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าของจะผู้น้อยครับนะครับพี่เป๊กนี่สูงเท่าไหร่ก็ครับ
ครับ ครับ สูง181ครับ
บัดนี้นะครับก่อนที่พี่น้องจะเบิ่งในสัดส่วนครับอยากให้หูจักราคานะครับเพราะว่า บ่จะว่าราคาทางใจราคาทางอีหยังกระทางครับ10 ล้านขายบ่พี่เป๊กครับ อันนี้ขอนะครับ
คันเว้าเรื่องราคานะครับอันนี้ก็คือมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่เฮาฮัก
ครับ นั่นพี่เป๊กบ่บอกราคาอีกแล้ว
มันเป็นคือส่วนหนึ่งของครอบครัวเป็นคนในครอบครัวครับ
มันเป็นคนสร้าง
ครับมันก็เลยตีประเมินราคาบ่ได้
ทุกอย่างไม่มีราคา
ครับ
มื้อนี้ครับเบิ่งเราก็วิเคราะห์ตามว่า คนเฮา นะครับสิ่งที่ฮักที่สุดนะครับมันเกิดจากอันใดแล้วก็ไปจังใดมาจังใดที่ไปเขียนตอนนี้ก็คือ วิถีคนวิถีควาย
ครับ
ครับนี่เล่าเรื่องสตอรี่
ครับผม
เอา ให้พี่เอต่อเลยครับ
ครับ
ครับเอาให้ผู้กองอธิบายเลยว่าเป็นหยังคือเอาช้างเข้ามา
ครับ ครับก็คือ
และผ่านพ้นการตัดสินใจ
ก็ตามต่อจากไอ้ที่พี่เอถามเนาะครับเนาะก็คือผมมองถึง จุดเด่นของเขาครับจุดเด่นของเขาก็คือสูงมีความสูงความยาวครับ ผมก็เลย ในเมื่อเขาถ่ายทอดพันธุกรรมสูงยาวผมก็เลย เลือกที่จะเอาความสูงความยาว
ความสูงความยาว
เขามา
แม่น
ครับเขามา
ซึ่ง
แล้วก็
มันตอบโจทย์คือที่ ผู้กองคิดไว้
ครับ
การส่งลูกแม่ที่ใส่เอามาคุ้ยพื้นบ้านอีสานเฮาเนี่ย130กว่า140เนี่ยออกลูกออกมาเนี่ยเขาเอิ้นว่าคุ้ยส่งลูก
ครับ
4-5 เดือนนี่สิสูงท่วมแม่แล้วนี่คือความ พิเศษของเจ้าช้าง
ครับ
นะครับแต่ถ้าแม่เกรดเอเข้าไปนี่ หุ่นหางรูปร่างกระดูกแข็ง แห้งดีไปตามลำดับ
ครับ
อันนี้คือเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะ
ครับ
สำหรับที่เฮาคิดว่าเงิน2 ล้านที่เฮาลงมาเนี่ย ตัดสินใจในครั้งนั้นน่ะ มันก็เป็นการเดิมพันอนาคตนำ
ครับ
ที่เฮาตัดสินใจแล้วก็ถือว่ามาถูกทางถูกเป้าเลย
ครับพี่แนะนำพี่น้องให้แทนผมเนี่ย
ครับ
เรื่องเล่าก่อพันธุกรรมของช้างครับ
ช้างนี่เป็นลูกของ ช้างอุทัยเนาะ
ครับผม
ช้างอุทัยเป็นควายที่ถือว่า 3-4 ปีขึ้นหลังย้อนไปนี่เป็นควายที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย เป็นที่จับตาของระหว่างเซียนควายระดับประเทศบ่ว่าภูมิกับอเนก บ่ว่าคนที่เล่นควายงาม มีมุมมองว่า ช้างสิเป็นตัวแปรในการปรับปรุงโครงสร้าง พันธุกรรม ส่วนแม่เขาก็จะเป็นแม่ช้าง หนองบัวลำพู
ช้างหนองบัวครับ
นะครับอยู่กับขออนุญาตเอ่ยนามเสี่ยธนา
ครับ
นะครับแล้วก็เราก่อน้องนุ่งเขาก็อยู่นั่นหมด ถามว่าช้างเป็นควายที่ มีที่มาที่ไปต้นต่อชัดเจน แล้วก็พี่สาวเขาก็แม่พ้อย
พ่อยแม่พ่อยครับแม่พ่อย
แม่พ้อยก็เป็นควายที่สูงที่สุดในคอก ใจแสวงฟาร์ม
ครับ
แล้วถ่ายทอดลูกออกมาเนี่ยสูงยาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
พันธุกรรมที่อยู่ในโตเขาเนี่ย สำหรับ ไทยเกษตรกร ที่ต้องการพัฒนาโครงสร้างสูงใหญ่ ยาวเนี่ย ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่สิต้องคิดถึง นะครับ สำหรับช้างอุดร นะครับเราขอคร่าวๆเดี๋ยวก็ให้ผู้กองเสริมขึ้นไปอีก
ครับ ครับผม ก็ เสริมจากพี่เอครับคือพอเขาเป็นช้างอุทัยปูเขาเป็นดาวซีพีนะครับปล่อยง่ายช้างก็มีพันธุกรรมของดาวซีพีอยู่
ดาวซีพี
ครับผม
ดาวซีพีเนี่ยไปไล่เบิ้งแทบจะเป็นต้นสายหลักๆของอุทัยธานีนะครับ
ครับ จุดเด่นครับจุดเด่นของช้างก็ มีความสูงและความยาวครับ กระดูกขาใหญ่
ความสูงบวกกับทุกอย่างเนาะครับมันเลยเกิดเป็นรู้สึกว่า
สูง
ต่อให้อีหยังเบิ่งแล้วพี่น้องว่ามันจ่อยแต่จริงๆแล้ว ถึงจะจ่อยก็สร้างครับพี่น้องครับ ถือว่าหาได้ยากครับลักษณะที่ควายที่เป็นแบบนี้
ครับ
ตามที่หลานหล่าเห็นมากะถือว่าเจ้าช้างนี่ครับ เป็นควายที่หลานหล่ายังบ่ทันได้เห็นที่มันมีรูปร่างที่ใหญ่ถึงขนาดนี้จักเที่ยนะครับถือว่าหลานหล่าสูง164นะครับ บวกกับเกือบ2เส้นครับ
ครับ
พี่น้องครับเห็นภาพตามบ่
คืออันนี้ที่ขอวิจารณ์ช้าง
ครับ
ส่วนสูงเนี่ยถือว่า <coughs> ควายอนาคตเวอร์ชันใหม่เนี่ยส่วนสูงสิต้อง170ขึ้นจุดเด่นของช้างนี่หนึ่งลำตัวยาว เด่นอีกหนึ่งก็คือความลึกของลำตัว ความจุของลำตัว และเป็นควายที่ ท้ายกว้างให้ลูกออกมาเด่นคือท้ายกว้างยาว หนังกระดูกถ้าเขามองถึงพัฒนาเป็นควายเนื้อเนี่ย ส่วนของเนื้อ ลำความยาวเนี่ย เนื้อสัน สะโพกใหญ่เนี่ยหมายถึงมัดกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเนี่ย มันสามารถพัฒนาได้ทั้ง สวย ได้ทั้งเนื้อ สำหรับหม่องนี้ เพราะว่าควายที่อีสานเขาเป็นควายเตี้ยล่ำ
ครับ
ซะส่วนมาก ตรงนี้ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ตอบโจทย์ ที่จะเป็นเอฟแรกเพื่อมาพัฒนาแล้วเพื่อมาเลือกพ่อพันธุ์รุ่นต่อไปสำหรับคนที่อยากพัฒนาต่อไป
สำหรับมื้อนี้ครับก็จะได้เห็นนะครับในเรื่องของ เล่ากอพันธุกรรมของเจ้าช้างนะครับที่ขาดบ่ได้ก็คือเจ้าช้างนี่ก็เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยครับบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำเชื้อบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของท่าทับโตครับพี่เป๊กครับต่อยอดให้พี่น้องอีกแน่ว่าปัญหาของการทับโตหรือพี่น้องอยากเข้ามาจังซี่
ครับผม
ตรงนี้ครับเป็นหยังคือ
ครับ
คือบ่รู้จักหลายท่อน้ำเชื้อครับ
ก็เอาจั่งซี้เนาะ
ครับ
ก็คือจั่งช้างนี่เฮาอธิบายสรรพคุณไปแล้วครับ
<chuckles>
บัดนี้ปัญหาคือว่าถ้าพี่น้องเฮาเบิ่งของช่องจ่าทีมแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
อยากเอาไปพัฒนาควายของเจ้าของครับ
ครับ
บัดทีนี้ส่วนหลายไทบ้านเพิ่นสิผสมเทียมเนาะครับทางไกลเพิ่นก็สิผสมเทียมครับ บัดนี้ ในเรื่องการผสมเทียมนี่ควายในคอกผมจะเน้นผสมเทียม
อ่า
ผมจะบ่เน้นผสมตัวครับเหตุผลเพราะว่า หนึ่ง ในการที่เฮารีดน้ำเชื้อออกมานะครับ เฮาจะต้องส่องก่อนเนาะพี่เนาะก่อนที่จะบรรจุครับ
แม่น เบิ่งความหนาแน่นของน้ำเชื้อ
เฮาส่อง เฮาส่องเบิ่งความหนาแน่นแล้วเฮาจะประเมินได้ว่า อสุจิที่มันเป็นตัวผู้กับตัวแม่
คุณภาพของมัน
หนึ่งเบิ่งคุณภาพก่อนครับสองเบิ่งอสุจิที่เป็นตัวผู้กับตัวแม่ครับคือเฮาก็จะเบิ่งฮู้กันว่าตัวหางสั้นหางยาวเนาะครับ
ครับ ครับ
แม่นหัวใหญ่หัวน้อย
เฮาก็ประเมินด้วยสายตาคร่าวๆอันนี้ถ้าตัวหางสั้นหลาย
ครับ คุณภาพ
มันก็สิเป็นตัวแม่ครับมันก็สิเป็นตัวแม่ครับ
แม่น
เฮาก็เลือก ผมสามารถที่จะ
เลือกชุดเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์เลือกชุดเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
เออ
เปอร์เซ็นต์ได้ว่า ชุดนี้ล่ะเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นตัวแม่
อ่า
ครับแล้วก็เทคนิคของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมจะมองไปที่ การตกไข่ ครับ
เออ
การตกไข่ฝั่งซ้ายหรือตกไข่ฝั่งขวาครับ
อ่า
ถ้าไข่ ตัวไหนที่ผมหมายมั่นปั้นมือเสี่ยวตัวแม่อีหลี
ครับ
ผมจะพยายามผสมในช่วงที่ไข่มันตกข้างด้านซ้าย
ถ้าทับตัวมีเปอร์เซ็นต์เป็นตัวผู้หรือตัวแม่50-50
ครับ ครับ
ถ้ามีการใส่น้ำเชื้อ
ครับ บัดที่นี่ไอ้ ผมจะเน้นไปที่ไข่ตกทางด้านซ้ายครับ
เออ
เหตุผลเนื่องจากว่า สมมุตินะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเห็นภาพ เวลาน้ำเชื้อที่มันแล่นไปตัวแม่ มันจะแล่นไวกว่าแม่นบ่ครับพี่
อ่า
มันแล่นไปปุ๊บมันจะเข้าท่อตรงๆเลย
เออ
มันจะไปถึงไข่ไวกว่าครับแต่คันมันไหลคันมันตกข้างขวามันไหลไปอยู่เนี่ยบางเทื่อมันอาจจะตายครับ
อืม
บัดที่นี่ตัวผู้มันเนิบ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 ไปเลย
อืม
มันตัวแม่มันก่อนสัวมันสิไปฮอดไข่มันตายก่อน
เออ
อันนี้คือสนับสนุนความคิดผม ครับ
เออ
ก็คือคันรังไข่ทางด้านซ้ายมันจะตรงๆเลยมันจะแล่นฟึบ เข้าไป อันนี้คือเอาหลักวิชาการสนับสนุนในความเชื่อของผมครับ
เอาพี่น้องครับถือว่าเป็นการออกแบบให้พี่น้องได้เห็นตาม
ครับ
นะครับในด้าน
ครับ
ทางคุณหมอ เพราะว่าเคสคุณหมอก็มาอยู่กับพี่เป๊กอยู่พอสมควร
กะอันนี้ก็คือว่าผมส่วนหลายถ้าผมจะให้มันได้ตัวแม่ผมก็จะ ผสมไอ้ไข่ที่มันตกทางด้านซ้าย ครับ
อืม
ครับเอาหลักวิชาการอ้างอิงแบบเมื่อกี้แต่จริงๆแล้วนี่ก็คือ
ชัวร์จักเปอร์เซ็นต์ครับ
กะถามว่าชัวร์จักเปอร์เซ็นต์กะ
99บ่
ประมาณ70 ครับ
โอ้
70ครับมันก็มีโอกาสที่เราจะได้นั่นก็
คันตัวแม่ตัวผู้ตัวแม่สิยิ้มได้ก็ตัวผู้บ่ครับ
กะ คันตัวแม่มันก็ต่อยอดไปได้เนาะครับเนาะ
เออ
ครับคัน
ถามว่าตัวแม่กับตัวผู้
ในฐานะที่อ้าย
ครับ
ศึกษามาอ้ายเลี้ยงก่อนครับทฤษฎีนี้เป็นไงครับพี่ทฤษฎีนี้
ครับ
ทฤษฎีนี่ถามว่า ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย
ครับ
ครับ
แม่นความน่าจะเป็นอาที่ส่วนหนึ่งเนี่ยเพิ่นได้ ไปทดลองโดยของเพิ่นว่า 10ตัวเนี่ยมันอาจจะได้อยู่
ครับ
7-8 ตัว
ครับ
ครับ
ทดลองแต่ว่าถามว่าน้ำเชื้อคือผู้กองเนี่ยคือสุดท้ายอ่ะตัวที่แข็งแรงที่สุด
โอ้
ครับ
แต่มันอาจจะแม่นอยู่ตัวแม่มันตัวน้อยกว่าตัวผู้
ครับ
การวิ่งมันอาจจะเร็วกว่า
เร็วกว่า
แต่ความแข็งแรงความอึดอาจจะบ่สู้ตัวผู้
อาจจะบ่สู้ตัวผู้ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะเป็นนักแล่นลมกดระยะสั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะเห
นักแล่น 100 เมตร
มือนผู้กองว่าเนี่ย
การสปีดโต
ครับ
ปีกซ้ายปีกขวาปีกซ้ายอาจจะยาว70เมตรปีกขวา100เมตรเนี่ย
100 เมตรครับ
อันนี้มันมีแห้งต้นแล่นไปได้ก่อนเนี่ย
อืมครับ
มันก็มีแห้งสนับสนุน ที่บอกว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้แล้ว
ครับ
ผจวบกับชุดที่เช็คเบิ่งว่า ค่าเฉลี่ยของตัวแม่หลายกอเนี่ย
ครับ
ครับ
มันก็เลยมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์
เพิ่มเปอร์เซ็นต์ครับ
เข้ามาโดยปกติ สัตว์เนี่ย ตกไข่ฝั่งขวา
ครับ
จะสลับมาฝั่งซ้าย
ครับ
ครับ
โดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังผู้กองเป็กผสมเทียมหนึ่งผสมเทียมเพราะ
ครับ
มีการรู้สเต็ปน้ำเชื้อตัวเองว่า น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ตัวผู้กับตัวเมียชุดไหนดี
อืม
สอง มีเชคเกอร์
เช็คเกอร์ครับ
ตัวนี้ขึ้นตัวแม่ย่อมปุ๊บนับไปอีก12-16 ชั่วโมง
เดี๋
ผสม
ยวผมพาขยับไปเบิ่งลูกที่ผสมเทียม
มาครับมา
รีดเอาเก็บไว้เลยครับก็คือพี่น้องอีกอย่างหนึ่งครับอีกอย่างหนึ่ง เทคนิคของผมนะครับเทคนิคของผมที่ผมเป็นอย่างผมยังผสมเทียมก็คือ ผสมเทียมที่ปัญหาเจอคือผสมบ่ค่อยติด แล้วของผมเป็นอย่างคือผสมติด
ครับ
ครับ คืออันนี้คือในส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมนี่คือ
ปัญหาและอุปสรรคที่เขาเจอ
ครับคือตรงนี้คือผมเว้าตามประสบการณ์ครับเพราะผมบ่ได้เรียนมาผมเป็นตำรวจ <laughs> ผมบ่ได้เรียนมาทางด้านนี้
ครับ
คือที่ผมศึกษาคือศึกษาด้วยตัวของผมเองแล้วก็ศึกษาจากการปฏิบัติจริง
ครับ
ครับผมมาสังเกตนะครับควายเวลามันเป็นสัด เวลาควายที่มันเป็นสัดมันผสมโตมันบ่ล่ะพี่
แม่น
พอมันเริ่มเป็นสัดปุ๊บตัวผู้จะนำดม ดมมันดมเพื่อที่จะกระตุ้นให้ฮอร์โมนมันปล่อยเต็มที่มันจะบ่ยอมนะครับตัวเมีย
อ่า
มันจะบ่ยอมตัวผู้เขานำดมมือแรก
มันจะขับน้ำข้นออกมา
ครับ มือแรกมันจะนำดมปุ๊บ บัดนี้พอไข่มันเริ่มสุก ไข่มันเริ่มสุกอันนี้ คือประสบการณ์ผมเนาะ
คือไข่มันจะขยายเต็มที่
ไข่มันเริ่มสุก ครับ
พร้อมที่สิตก
ครับพอไข่มันกำลังสิตกปุ๊บช่วงนั้นมันจะปล่อยเมือกออกมาหลายเป็นพิเศษ
อืม
เมือกมันนะครับ เมือกมันจะปล่อยเมือกออกมาหลายเป็นพิเศษพอมันปล่อยมาปุ๊บมันจะยืนให้ตัวผู้โคม
อ่า
ตัวผู้โคมมันปั๊บ ไข่มันยังบ่ตก ครับ
ยัง
ไข่มันยังบ่ตกครับ มันจะกระบวนการโดยการธรรมชาติมันนี่ ตัวผู้ปล่อยน้ำเชื้อไปว่างไว้ปุ๊บ มันก็จะเกิดการคัดแยกโดยธรรมชาติตัวที่บ่แข็งแรงก็จะเริ่มตายเริ่มตายเริ่มตายจนเหลือตัวที่แข็งแรง บาดนี้ อีกประมาณ20ชั่วโมงบ่พี่
24
24ชั่วโมงหลังจาก24ชั่วโมงไปแล้วไข่มันจังสิตกลงมาใส่บาดนี้ตกลงมาใส่ น้ำเชื้อที่ตัวผู้ปล่อยไว้ มันจะเหลือแต่ตัวที่แข็งแรง
แม่น
ครับบาดนี้ผมก็เลยมาฮู้ว่าเอ๊ะ ผมมาสังเกตเวลาควายมันนำกันเนี่ยผมก็เลยเอามาจับใส่ในการผสมเทียมของผมครับ ผมจะสังเกตควายตั้งแต่มือแรก
อ่า
สมมุติว่าเป็นสัตว์รอบนี้ผมจะบ่ผสม ผมจะสังเกตมันก่อนสมมติว่าตัวนี้อีกประมาณ พอขึ้นมือที่2นะ
อือฮึ
เมือกมันจะออกหลายเป็นพิเศษครับ ให้พี่น้องเฮาถ้าได้เบิ่งคลิปของจ่าทีมมือนี้ ให้สังเกตเวลามันเป็นสัตว์นะครับสังเกตช่วงที่เมือกมันออกหลายหลายมันบ่แม่นแบบว่าออกมาแค่ติดดากติดหยังนะมันจะย่อยมันจะย่อยเลยครับ
มันโยด ขอฝากเพิ่มนิดนึงควายที่เริ่มเป็นสัตว์
ครับ
ลักษณะเมือกออกมาที่สมบูรณ์คือใสเนาะ
ครับ
แล้วเวลาเมือกอ่ะมันจะเหนียวครับมันจะโยดเป็นสายลงมาเลย
อืม ครับ
แต่พอถึงช่วงที่มันเริ่มเป็นสัตว์มันพร้อมที่ผสมพันธุ์เนี่ย เมือกมันจะไหลลงมาแล้วมันจะขาดเป็นหยดติ้งติ้ง
ครับ ครับ
แต่ก็มีความข้น
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นสาร หล่อลื่น หล่อลื่นในช่องเพศมัน
ครับ
แล้วนึงพวกเนี้ยมันดัน ครับของเสียสิ่งแปลกปลอมออกมาในตัวพร้อม
เอาวะ ครับ วันนี้พ่อ ผมมาสังเกตเนาะ
อ่า
พอนั้นปุ๊บผมจะรู้ว่าสมมติว่าตัวนี้ เริ่มเป็นสัตว์ผมจะต้องผสม ประมาณช่วงไหน
ช่วงไหน
กะผมไปจับทางมันออกละ บัดนี้ผมก็ฉีดยาบำรุงปล่อยอีกรอบนึง พออีกรอบที่สอง ผมได้รู้เวลามันแล้วพอมันเริ่มขึ้นปุ๊บผมรู้เวลาผมไก่หมอมาผสมเทียม ครับนั่นล่ะมันก็เลยเปอร์เซ็นต์ที่น้ำเชื้อไปล่อไข่นี่แป๊บเดียวอย่าให้ทาโดนครับ
แม่น
อย่าให้ทาโดนไปทาแป๊บเดียวประมาณบ่กี่ชั่วโมงให้ไข่ตกมาใส่
คือขอเสริมเนาะหนึ่ง
ครับ
น้ำเชื้อสดมีอายุ การใช้งานคือมันสามารถอยู่ใน ช่อง
อุณหภูมิ
คลอดอยู่ในมดลูกได้ประมาณขั้นต่ำคือ24ชั่วโมง
ครับ ครับ
แต่น้ำเชื้อหลอด มันอยู่บ่ถึงน้ำเชื้อหลอดออกมาเนี่ยมีการสูญเสียอยู่ประมาณ 60% อยู่แล้ว
ครับผม
100ตัวตาย 60ซัวสิออกไปผสมนี่เหลือ
100ตัวแต่60
20-30% มันก็เลยมีเปอร์เซ็นต์หน่อยกว่าการผสมจริง
ครับ
การผสมจริงเนี่ย สมมือนี้มือแรงมืออื่นมันผสมซ้ำได้โดยธรรมชาติ
ผสมซ้ำได้โดยธรรมชาติ
น้ำเชื้อมันก็จะเข้าไปอั้นอยู่เรื่อยๆบัดนี้ มันก็มีปริมาณน้ำเชื้อหนึ่งหลายสองหนาแน่น รอจนว่าไข่จะตกนี่น้ำเชื้อมันยังมีชีวิตอยู่เหลือแต่ว่าตัวใดที่มันเนี่ยแข็งแรง
แข็งแรงครับ
แข็งแรงมันสิเข้าไปผสมตอนไข่มันสิตกลงมาเนี่ย มันสิตกมาจาก ปากแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นหยังบางเทื่อเนี่ยเวลาเฮาผสมเทียมเฮาหยังเนี่ยเขาบ่ให้ไปกระทบกระเทือนปีกมดลูกหลายเพราะว่า รังไข่มันสิตกลงมาเนี่ยมันจะมีปากแต่ตกลงมาใส่ปากแต่ถ้าเฮาไป ล้วงหรือบ่ายดูๆปากแต่มันเคลื่อนปุ๊บไข่มันตกมาเพราะเขาปากแต่ มันสิบ่แล่นลงมาลำเลียงหม่องท่อผสมเพราะฉะนั้นเป็นหยัง หนึ่งหมอเขาล้วงเข้าไปเนี่ย เขาบ่ล้วงซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ล้วงบ่อย แล้วก็หมอสมัยใหม่
ครับ
มีเครื่องอัลตราซาวด์ เรียบร้อยสำหรับของผู้กองเนี่ย หนึ่งมี checker สอง checker เรียบร้อยว่าดมแล้วย้อมเนี่ยจากตอนย้อมเนี่ย
ถ้า ครับ
นับไปอีกกี่ชั่วโมง
ครับแต่ส่วนหลายเทคนิคของผมจะพอยืนปุ๊บผมจะนับไป 30ชั่วโมง
มันก็ นับชั่วโมง
30เลยครับผมจะผสมที่ 30
มัน จะประมาณ 18 ถึง 36 ชั่วโมง
10 3 ครับ
นะครับ30นี่ก็คือ อวยถ้าแม่นภาษาหมอนี่เขาแตะเข้าไปผนังรังไข่มันบางมันพร้อมที่สิตกลงมาแล้ว สำหรับตัวนี้นะ
ครับ
แสดงว่าผู้กองเนี่ยก็คือในช่วงที่ว่า 90% ละไข่เตรียมตกแล้ว
แม่นครับ คือคันพลาดให้พลาดไปเลย
แม่น
แต่คัน
มันเริ่มอวยเอาง่ายๆมันเริ่มสิอวยนี่มันตกแล้ว
ครับ คันใคร คันตกลงมาให้เจอทันทีเลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือเทคนิคของผม
แม่น
ครับคือเทคนิคของผมคันผู้ใดเบิ่งแล้วก็
ลองไปทดลองเบิ่งไปจับ
ครับค่อยโทรถามปรึกษาก็ได้ครับ ค่อยโทรถามคันผู้ใดเบิ่งได้เบิ่งของจ่าทีมแล้ว